พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณคาโรน แฮร์ริสัน ซักเคสเชวัน แคนาดา ในหัวข้อเรื่อง วันอาทิตย์ที่ 3 เทศกาลเข้าสู่ธรรม อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมโยชูวาบทที่ 3 ข้อ 7 ถึง 17 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมโยชูวาบทที่ 1 ข้อ 9 เราสั่งเจ้าไว้แล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าตกใจหรือคร้ามกลัวเลย เพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใด พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้า คุณคาโรน แฮร์ริสัน เป็นพยานว่า
ดิฉันยืนมองที่สะพานแขวนยาว 604 ฟุต ซึ่งทอดข้ามแม่น้ำใหญ่ที่อยู่เบื้องล่าง การกลัวความสูงทำให้ดิฉันไม่อาจก้าวขาออกไป และไม่สามารถสนุกกับการผจญภัยได้ ลูกสาวของดิฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้สะพานแกว่งมากเกินไป และเรียกร้องให้ดิฉันเผชิญหน้ากับความกลัว ด้วยการก้าวออกไป 2-3 ก้าวบนสะพาน ดิฉันลังเลเล็กน้อย แม้ว่าสะพานดูแข็งแรงด้วยราวจับโลหะหนา ดิฉันเฝ้าดูคนก้าวข้ามไปโดยไม่หยุดพักหรือลังเลใจ สะพานแกว่งน้อยกว่าที่ดิฉันคาดไว้ ดิฉันเริ่มเดินทีละก้าวไปทางด้านสะพานแขวน และหยุดอยู่ตรงกลาง เพื่อสำรวจทิวทัศน์อันงดงามที่มองเห็นได้จากมุมมองใหม่นี้เท่านั้น จากนั้นดิฉันก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งทีละก้าวจนสุดทาง ในพระคัมภีร์โยชูวาบทที่ 3 พระเจ้าทรงบัญชาชาวอิสราเอลให้ข้ามแม่น้ำจอร์แดน เพื่อที่พวกเขาจะได้เข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา พระเจ้าสั่งให้ปุโรหิตก้าวลงไปในแม่น้ำ พวกเขาเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้า ให้หยุดนิ่งท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ก่อนที่พระเจ้าจะหยุดการไหลของแม่น้ำอย่างอัศจรรย์ และประชาชนก็ข้ามไปบนพื้นแห้ง เราทั้งหลายเผชิญกับช่วงเวลาอันยากลำบากมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่อยู่เหนือการควบคุมของเรา การวางใจพระเจ้าช่วยให้เราชนะความกลัวเหล่านั้นและก้าวไปข้างหน้าได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงช่วยให้ข้าพเจ้าเอาชนะความกลัว และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ความกล้าหาญเพื่อเผชิญหน้ากับความกลัว ข้าแต่พระเจ้า โปรดประทานความกล้าหาญเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว และวางใจว่าด้วยความช่วยเหลือของพระองค์ พระองค์ทั้งหลายสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ